พอใจที่มีเธอ โดยกัลย์กวีสติมา บทที่ 6 มิรันตีพยายามจะขืนตัวไว้ แต่เรี่ยวแรงสู้อีกฝ่ายไม่ได้ จึงต้องเดินแทบเป็นวิ่งตามเข้าไปในบ้านหลังน้อย เข้าไปด้านในแล้ว เธอไม่มีโอกาสได้สำรวจอะไรทั้งสิ้น เพราะเจ้าของบ้านยังเดินไม่หยุด ทะลุผ่านโถงกว้างที่มีทั้งมุมรับแขก โต๊ะอาหาร ขึ้นบันได 3-4 ขั้นไปยังประตูบานหนึ่ง เป็นอีกครั้งแล้วที่เธอมายืนคว้างอยู่กลางห้องที่มีเตียงนอนขนาดใหญ่ตั้งเด่นอยู่ เสียงประตูปิดและเสียงล็อกดังขึ้นทำให้เธอสะดุ้ง หันตัวเตรียมจะพุ่งออกนอกห้องแต่ไม่ทันเสียแล้ว อ้อมแขนแข็งแรงของอติราชเกี่ยวตัวเธอเข้าไปกอดกระชับชิด
คุณหลอกหลอนผมมาตั้งแต่คืนนั้น ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเพราะอะไร
เสียงทุ้มพร่ากระซิบชิดริมฝีปากอิ่มก่อนจะบดขยี้ลงมาอย่างเร่าร้อน มิรันตีแข้งขาอ่อนแทบทรุดลงกองกับพื้นเมื่อเจอจูบสูบวิญญาณแบบนั้นเข้า มือสองข้างพยายามจะยันหน้าอกแกร่งของคนอุกอาจให้ออกห่างแต่ก็ทำไม่ได้ เธอเปิดริมฝีปากออกเพื่อจะส่งเสียงประท้วง เป็นโอกาสให้ลิ้นร้อนๆเข้ามาสำรวจในโพรงปากหอมหวาน ดูดดึงและพัวพันรุกไล่ลิ้นเล็กๆล่อหลอกจนเธอเคลิ้มคล้อย หลงลืมตนถึงขนาดโอบรอบต้นคอเขา และเป็นฝ่ายเขย่งตัวตามไปจุมพิตเปะปะที่ริมฝีปากสีสดราวริมฝีปากของอิสตรียามที่เขาผละออก หูแว่วเสียงหัวเราะแผ่วพร่า
ไม่ นั่นไม่เรียกว่าจูบ จูบมันต้องแบบนี้
แล้วคนเชี่ยวชาญก็สาธิตวิธีที่ถูกต้องอีกครั้ง คราวนี้สองขาของเธอรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว มันอ่อนเหลวไร้เรี่ยวแรงที่ยังยืนอยู่ได้เพราะอ้อมกอดอุ่น อติราชพลาออกจากริมฝีปากอิ่ม จูบระเรื่อยจากแก้มหอมไปถึงใบหูนิ่ม ขบเม้มหยอกเย้าอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะไต่ลงมาที่ซอกคอ ติดใจกับกลิ่นหอมสะอาด คล้ายคนในอ้อมกอดเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆอดไม่ได้ต้องดูดเม้มลงไปจนร่างนิ่มสะท้าน ปล่อยนะไม่นะไม่ ริมฝีปากบวมเป่งส่งเสียงห้ามมือก็ผลักอกเขาด้วยเรี่ยวแรงอันน้อยนิด
ได้ ได้ ได้
เขาย้ำ3 ครั้งรวดก่อนที่มือจะรูดซิปด้านหลังชุดเดรสของมิรันตีลงจนสุด เขายืดตัวขึ้นมองศพในตาวาววับราวกับตาของแม่เสือ ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรออกมาก็ถูกผลักถอยหลังแล้วมือเรียวก็ยกขึ้นตบเขาจนหน้าหันคุณมันบ้า มิรันตีกำมือแน่นร่ำร่ำจะซัดหน้าหล่อๆนั่นอีกข้างให้แดงขึ้นรอยมือเหมือนเหมือนกัน
แต่คุณสวยเซ็กซี่มาก
แทนที่จะโกรธเขากลับยืนมองเธอตาเชื่อมปรอยแม่เสือสาวยังไม่รู้ตัวว่าท่ายืนกำมือแน่นในตาวาวจ้าทั้งที่สวมเพียงชั้นในชิ้นล่างชิ้นเดียวนั้นมันยั่วราคะขนาดไหนถอยออกไปนะคุณอธิราช คุณจะมาทำบ้าๆแบบนี้กับฉันไม่ได้เธอต่อว่าพลางรูดซิปด้านหลังมือไม้สั่น มองเขาสลับกับการมองหาชิ้นส่วนที่ถูกเขาทึ้งออกเมื่อพบแล้วก็หยิบขึ้นมากำไว้แน่น
คุณเป็นคนเริ่มก่อน
อติราชยืนยันมองคนหวงตัวด้วยสายตาท้าทายฉันไม่ได้เริ่ม คุณเป็นคนลากฉันเข้ามาในนี้แล้ว
แล้วอะไร
คราวนี้เขากอดอกยืนกลางขาด้วยท่วงท่าคุกคามเต็มที่คนถูกมองก็คงจะรู้ตัวจึงขยับถอยหลังออกไปอีกก้าวตาเผลอมองต่ำที่สัดส่วนหนุ่มแน่นที่ยังดันซิปกางเกงยีนจนโป่งพองแล้วหน้าแดงก่ำคุณมากอดมาจูบฉันทำไม เสียงใสแหวลั่น
คุณเป็นคนเริ่มก่อน
เสียงทุ้มยียวนกลับคนบ้าหน้าไม่อายทำผิดแล้วยังมาโทษคนอื่นมิรันตีตะเบงเสียงใส่
ผมไม่ได้พูดถึงครั้งนี้สักหน่อยผมพูดถึงครั้งก่อนที่คุณอ่อยผมพอผมยอมพลีกายคุณก็มาหนีหายไปกลับมาเจอกันอีกแทนที่จะทบทวนความหลังคุณก็กลับเล่นตัวซะงั้น
ฉันไม่ได้ รู้ทั้งรู้ว่าเถียงไม่ออกเพราะที่เขาพูดมาก็ถูกหญิงสาวเลยได้แต่ยืนกัดปากจนถ้อยคำจะค้านอับอายซะจนหน้าแดงก่ำนึกแช่งด่าตัวเองในใจที่ความอยากรู้อยากเห็นความอยากประชดชีวิตกระตุ้นให้ทดลองทำอะไรที่ไร้ยางอายขนาดนั้น ช่างขัดกับการถูกอบรมสั่งสอนมาซะจริง มัวแต่ว้าวุ่นซะจนไม่รู้ว่าคู่กรณีก้าวเข้ามาจนชิดแล้วรวบตัวเข้าไปกอดไว้อีกหน
โอ้ไม่ต้องเสียใจนะ ผมไม่ว่าคุณแล้วใครเริ่มก่อนก็ช่างมันเถอะ แต่เริ่มไปแล้วก็สมยอมด้วยกันทั้งคู่นี่เนอะ เมื่อมันดีขนาดนี้ต่อเลยก็แล้วกัน
พูดจบก็ก้มลงหอมแก้มนิ่มฟอดใหญ่ มิรันตีที่เพิ่งรู้ตัวดิ้นรนทุบท้องเป็นพลวันแล้วสลัดตัวออกไปยืนหน้าบึ้งอยู่มุมห้องคราวนี้อาติราชไม่ตามติดแล้วเพราะสงสารคนที่อายจนต้องโกรธกลบเกลื่อน แถมยังพอใจที่รู้ว่าสร้างความปั่นป่วนให้ร่างหอมๆนั่นขนาดไหน ดวงตาคมเข้มเชื่อมปรอยเมื่อมองเห็นจุดยอดสองจุดที่นูนเด่นทะลุผ่านเนื้อผ้าบางเบาของเดรสตัวสวย ฟ้องปฏิกิริยาเคมีที่มีต่อกัน เอาเถอะวันนี้จะใจดีปล่อยไปก่อนยังมีเวลาอีกเยอะที่จะทบทวนความหลัง คืนนั้นเขาส่งภาพถ่ายตัวเองนอนเปลือยอกอยู่บนเตียงกว้างในแสงสลัวพร้อมข้อความราตรีสวัสดิ์ไปทางไลน์ เธออ่านในทันทีแต่อ่านแล้วไม่ยอมตอบอะไรสักอย่างช่างไม่ให้ความร่วมมือเลยจริงๆอันติมาสะดุ้งสุดตัวบุหรี่ที่ถืออยู่และเพิ่งสูบไปไม่กี่หนร่วงลงพื้นเมื่อเผชิญหน้ากับสายตาห่วงใยของมิรันตี รู้สึกหวั่นใจแปลกๆทั้งที่ไม่ได้มีสายเลือดเกี่ยวพันกันแถมผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กบางกว่าเขาด้วยซ้ำพ่อรู้ไหมว่าตี้สูบบุหรี่มิรันตีถามด้วยเสียงอ่อนโยน
รู้ครับ
แล้วพ่อว่ายังไงบ้าง
พ่อบอกว่าพ่อหัดสูบตั้งแต่อายุ15เด็กกว่าตี้ตอนนี้อีก
ผู้แก่กว่าผงกศีรษะแล้วหันตัวเตรียมเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรเลย อันติมะซึ่งอีกกลับเป็นฝ่ายไม่สบายใจรีบตามไปเดินเคียงข้างแล้วถามด้วยความสงสัย
อามี่จะไม่ว่าอะไรตี้เลยเหรอครับ
หืมมิรันตีส่งเสียงแล้วมองเด็กหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาอ่อนโยน
คือปกติอะถ้าผู้ใหญ่เห็นตี้สูบบุหรี่เนี่ยโดนหนักเลยนะครับ ย่าลีก็จะบ่นไป3 วัน 7 วันส่วนย่านีอะเคยใช้ไม้เรียวตีด้วย
เด็กหนุ่มทำท่าลูบแขนประกอบแสดงว่าคงเคยโดนมามิใช่น้อย ขนาดย่าสองคนทำแบบนั้นแล้วตี้ยังอยากสูบอยู่ แล้วอาซึ่งเป็นคนนอกจะทำอะไรได้อาว่าตี้รู้นะว่าบุหรี่มันมีผลเสียยังไงบ้าง แต่ถ้ายังอยากสูบตี้ก็คงเตรียมรับผลที่จะเกิดขึ้นแล้วแหละอาขอแค่ว่าถ้าจะสูบอย่าเข้าใกล้วีวีน้องเป็นภูมิแพ้แค่กลิ่นบุหรี่ที่ติดตามตัวเนี่ยก็ทำให้น้องไม่สบายได้แล้วไม่ต้องพูดถึงควันหรือว่ากลิ่นตรงๆเลยเด็กหนุ่มผงกศีรษะรับคำ
แล้วอามี่จะบอกพ่อไหมครับ
มิรันตีส่ายหัว
ทำไมอะครับ
ถ้าเป็นสองย่าที่บ้านคงรีบโทรรายงานบิดาเขาทันทีเลยอากับพ่อของตี้ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นอีกอย่างตี้บอกว่าพ่อรู้แล้วถ้าพ่ออนุญาตอาก็คงว่าอะไรตี้ไม่ได้
จริงๆพ่อก็ไม่ได้อนุญาตหรอกฮะ
เด็กหนุ่มโพล่งออกมา
แต่ พ่อบอกว่าเข้าใจวัยรุ่น พ่อเองก็เคยสูบมาเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนเด็กกว่าผมอีก แล้วมาเลิกตอนที่ต้องเลี้ยงลูก
เห็นรอยยิ้มที่คล้ายจะพึงใจบนใบหน้าหวานนั่นแล้ว ไม่รู้ทำไมเขาถึงอยากจะพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับพ่ออีกเยอะๆ
พ่อว่าบุหรี่ไม่ดีกับสุขภาพตัวเอง แล้วก็คนรอบข้าง
เด็กหนุ่มยอมรับด้วยสีหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่
แต่เพื่อนเตี้ยมันก็สูบกันทั้งนั้น
ตี้เลยต้องทำให้เหมือนเพื่อนอาเข้าใจค่ะ มือเรียวตบบ่าเด็กหนุ่มที่ตัวสูงกว่าแล้วเดินไปจัดการเรื่องต้นไม้ต่ออันติมะมองตามล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงมองบุหรี่ที่ยังเหลืออีกหลายมวนแล้วหมดอารมณ์จะสูบอีก เขาเลยเลือกเดินเข้าไปช่วยคนงานรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่แทน เขาไปไปมามาช่วยงานที่นี่หลายวันแล้วจนตอนนี้แขนของมิรันตีหายเป็นปกติ รถที่ถูกชนซ่อมเสร็จแล้วรวมทั้งคันของที่บ้านด้วยแต่เมื่อยังมีเวลาว่างระหว่างรอมหาวิทยาลัยเปิดเทอมเขาเลยแวะเวียนมาเล่นกับเดซี่สุนัขแก่ขี้เล่นและใจดีแล้วมาคอยแหย่ให้ยายหนูวีวีโมโหบ้างหัวเราะบ้างเด็กอะไรจริงจังกับชีวิตพูดจาเหมือนผู้ใหญ่แต่บางเรื่องก็ไร้เดียงสามากว่าแต่ตอนนี้เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วทำไมยายเด็กประหลาดยังไม่กลับบ้านอีกเขาเห็นมิรันตีเดินออกไปมองที่หน้าประตูร้านหลายรอบแล้วสลับกับมองนาฬิกา บางช่วงก็ยกมือถือขึ้นกดโทรออกแต่ไม่เห็นได้คุยกับใครเขาเลยตัดสินใจเดินออกไปด้านนอกขี่จักรยานไปบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ตรงกลางซอยนั่นไงรถตู้รับนักเรียนที่มนัสวีนั่งประจำจอดอยู่มีลุงคนขับยืนเช็ดรถพร้อมกับคาบบุหรี่ไปด้วย
ลุง ลุงครับ
เด็กหนุ่มตัดสินใจตะโกนเรียก
ว่าไงไอ้หนุ่มมาหาใคร
คนขับรถตู้หันมาตะโกนตอบ อันติมะเดินเข้าไปหน้าประตูบ้านหลังนั้นแล้วถาม
วันนี้วีวีนั่งรถกลับบ้านมากับลุงหรือเปล่าครับ ใครคือวีวี
ลุงทำหน้ามึนงง
ก็น้องผู้หญิงที่อยู่ร้านต้นไม้ที่ตัดผมบ๊อบสั้นๆนะลุง อ๋อ ยายหนูเฉยน่ะเอง
ลุงพยักหน้ายิ้มกว้างก่อนจะหุบยิ้มแล้วมองเขาตาเขม็ง
แล้วเองเป็นใคร มาถามถึงยายหนูเฉยทำไม ใจเย็นๆก่อนครับลุง
อันติมะถึงกับยกมือไหว้
ผมรู้จักยายหนูเฉยของลุง รู้จักอามี่ แม่ของน้อง ผมมาช่วยงานที่ร้านต้นไม้หลายวันแล้ว ปกติน้องจะกลับถึงบ้านตั้งแต่5 โมง แต่วันนี้เย็นแล้วก็ยังไม่เห็นน้อง ผมเลยขี่รถมาถามให้อามี่ครับ ยายหนูแกบอกว่าจะกลับกับพ่อ พ่อมารับ อ้าว แล้วพ่อแม่เขาไม่ได้คุยกันเหรอ
ลุงสงสัย
ไม่รู้เหมือนกันครับ ขอบคุณนะลุง งั้นผมไปบอกอามี่ก่อน
เด็กหนุ่มขี่จักรยานกลับมาถึงร้านจอดรถเสร็จยังไม่ทันเดินไปบอกมิรันตี รถยุโรปคันโตก็ขับมาจอดลงที่หน้าร้าน ประตูเปิดออก ร่างเล็กบางของมนัสวีออกมาจากที่นั่งด้านหลังของรถคันนั้น มิรันตีถลาเข้าไปหาลูกสาวด้วยความห่วงใย กระจกรถด้านหลังเลื่อนลง ตอนที่รถค่อยๆเคลื่อนตัวออก อันติมะมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเบาะหลัง มองเขม็งมาที่สองคนแม่ลูก สายตานั้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก อธิราชกดวางสายจากบุตรชายที่โทรมารายงานสถานการณ์ที่ร้านต้นไม้เหมือนที่ทำอยู่ประจำ แต่วันนี้ดูจะมีประเด็นที่ทำให้เขาอยู่ไม่สุข ไม่มีสมาธิที่จะสังสรรค์กับลูกค้าสักเท่าไหร่ นับตั้งแต่วันที่ปล่อยให้ม่ายสาวกลับบ้านไป โดยยังไม่ทันได้ทบทวนความหลังให้ครบถ้วนกระบวนความ เขาก็นอนกระสับกระส่ายมาโดยตลอด เขาจำครั้งสุดท้ายที่เคยรุ่มร้อนขนาดนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นเพราะหลังจากเรียนจบ มุมานะทำงานหาประสบการณ์ในบริษัทข้ามชาติ จนออกมาตั้งบริษัทที่ปรึกษาด้านการตลาด จนกิจการอยู่ตัว มีลูกค้าสม่ำเสมอ คิวงานยาวข้ามปี บุตรชายคนเดียวโตพอแล้ว เขาก็เริ่มใช้ชีวิตหนุ่มโสดเต็มที่ ทำงานหนักแค่ไหนก็ผ่อนคลายมากเท่านั้น เป็นชีวิตที่มีสีสัน และไม่เคยขาดสาวๆมาอุ่นเตียง แค่ต้องระวังไม่ให้อันติมะรู้เท่านั้น เปล่าหรอกนะ เขาไม่ได้กลัวว่าบุตรชายคนเดียวจะหวงพ่อ เขาแค่กลัวเชื้อไม่ทิ้งแถว ไม่อยากให้ลูกลำบาก เรียนไปเลี้ยงลูกไปแบบเขา แต่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด งานด้านการตลาดก็ต้องปรับตัว จากการตลาดมุ่งสู่ผลิตภัณฑ์ในยุค 1.0 มาสู่การตลาดมุ่งผู้บริโภคเป็นสำคัญในยุค 2.0 สู่การตลาดที่มองมนุษย์เป็นศูนย์กลาง หรือที่เรียกว่ายุค 3.0 และการตลาดในยุคดิจิทัล 4.0 มาถึงตอนนี้สายงานของเขาก้าวเข้าสู่การตลาด 5.0 ที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลทุกด้านของลูกค้า ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาช่วยวิเคราะห์ ให้นักการตลาดระดับหัวกะทิที่เขามีอยู่ สามารถคาดการณ์ความต้องการของตลาด สร้างประสบการณ์ที่ตรงใจ และตอบสนองความต้องการเฉพาะบุคคล เมื่อโลกการทำงานเปลี่ยนแปลงถึงขนาดนี้ เขาจึงต้องทุ่มเทกับงานอย่างหนัก จนไม่มีเวลาสำหรับกิจกรรมแบบหนุ่มโสด ลองมองย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะนอนกับมิรันตี เขาไม่ได้มีกิจกรรมทางเพศมานานหลายเดือน และนับจากคืนนั้น เขาก็หมกมุ่นหาคำตอบเรื่องเธอจนไม่มีอารมณ์ไปยุ่งกับใคร ต้องเป็นเพราะแบบนี้แน่ๆเขาถึงได้อยากจับเธอโยนขึ้นเตียงทันทีที่มีโอกาสอยู่ด้วยกันตามลำพัง ยังไม่ทันจะมีโอกาสนั้นเลยอดีตสามีของเธอก็ทำท่าว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของสองแม่ลูกอีกครั้ง จะว่าไปแล้วเขาคงสบายใจกว่าถ้ารู้ว่าฝ่ายนั้นกลับมาเพราะเสียดายอยากจะได้โอกาสที่ตัวเองละทิ้งไป แต่ถ้าเรื่องนี้เกี่ยวพันกับเรื่องที่เขากับเพื่อนสนิทกำลังช่วยกันสืบอยู่คงไม่ดีแน่ เขาถอนใจเล็กน้อยแล้วเดินกลับไปยังโต๊ะอาหารเพื่อสังสรรค์กับลูกค้ารายใหญ่ที่รออยู่ มนัสวีช้อนตามองมารดาที่เดินไปเดินมาในห้องนอนทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ และไม่ได้พูดเรื่องที่เธอออกไปกับบิดาโดยไม่ได้โทรศัพท์มาขออนุญาต ในห้องมีเพียงเสียงเปิดปิดลิ้นชักและตู้เสื้อผ้าเมื่อมารดาทยอยพับผ้าจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ และเสียงไอที่บอกอาการภูมิแพ้ของเด็กหญิงที่ทำให้มิรันตีมองมาด้วยสายตาเป็นกังวล เมื่ออดรนทนไม่ไหวเด็กหญิงเลยเปิดปากถาม แม่คะ แม่ไม่อยากรู้เรื่องพ่อหรอ แล้ววีวีมีอะไรอยากเล่าให้แม่ฟังไหมคะ มิรันตีเดินมานั่งบนเตียงของลูกสาวซึ่งตั้งอยู่คนละฟากห้อง พ่อเขาพาวีไปกินไอศกรีม อร่อยอร่อย เด็กหญิงเล่าด้วยเสียงกระตือรือร้นดวงตาสดใสแต่สักพักก็ชะงักไป วีอยากกินมานานแล้ว แต่มันแพงมากถ้วยหนึ่งเป็นร้อยเลย เด็กหญิงพูดเสียงอ่อยมองมารดาด้วยสายตาเกรงใจ วีมีความสุขไหมคะที่ได้เจอพ่อ เด็กหญิงไอออกมานิดหน่อยก่อนจะพูดต่อ มันก็ดีนะคะ พ่อเขาถามเรื่องโรงเรียนเรื่องเราอยู่กันยังไง วีไม่เคยได้คุยกับพ่อมากๆแบบนี้มาก่อนเลย แล้ววีคุยอะไรให้พ่อฟังบ้างคะลูก เล่าเรื่องบ้านเรื่องที่โรงเรียนเรื่องร้านนี้ วีเล่าเรื่องพี่เดซี่ด้วยพ่อหัวเราะด้วยนะคะตอนที่วีเล่าเรื่องพี่เดซี่ไปเล่นโคลนแล้วก็มาสะบัดใส่พวกเรามนัสวีเล่าด้วยเสียงมีความสุขพ่อบอกว่าจะแวะมาหาบ่อยๆเด็กหญิงหลุบตาลงซ่อนความรู้สึกบางอย่างไว้แม่รู้ใจเธอเสมอถ้าสบตากันต้องรู้แน่ว่ายังมีเรื่องที่ไม่ได้เล่าให้ฟัง พ่อไม่ได้พาไปกินไอศกรีมอย่างเดียวแต่ยังพาขึ้นไปดูห้องพักในคอนโดมิเนียมสูงๆมองลงมาเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาและเล่าถึงโรงเรียนนานาชาติที่อยู่แถวนั้นว่าน่าเรียนขนาดไหน พ่อว่าอยู่ที่นี่เธอจะได้มีห้องส่วนตัวตามประสาวัยรุ่นชีวิตเธอกับแม่จะดีขึ้นกว่านี้มากถ้าแม่ยอมตกลงกับพ่อ เธอไม่รู้หรอกว่าตกลงกันเรื่องอะไรพ่อไม่ยอมบอกบอกแค่ว่าแม่รู้ มันก็ตื่นเต้นดีที่ได้เห็นวิวสวยๆแต่เธอชอบนอนห้องเดียวกับแม่ชอบห้องพักที่ร้านนี้ที่นี่มีแต่คนใจดีได้เล่นกับพี่เดซี่เธอชอบโรงเรียนของเธอเธอแค่อยากให้แม่สบายกว่านี้ แม่ขายต้นไม้ที่หน้าร้านทั้งวันขายต้นไม้ออนไลน์ด้วยเธอรู้ว่าแม่ไม่มีเสื้อผ้าใหม่มานานแล้ว เธออยากให้แม่ได้แต่งตัวสวยๆแต่งหน้าทำผมทำเล็บเหมือนแม่ของเพื่อนที่โรงเรียนบ้าง มนัสวีวนเวียนครุ่นคิดเรื่องนี้จนหลับไป คืนนี้ฟ้ามืด ไม่มีทั้งดวงจันทร์และดวงดาว อาจจะเหมือนชีวิตของมิรันตีในตอนนี้ เธอเดินออกมานั่งที่โต๊ะม้าหินตรงชายคาร้าน นั่งมองเงาตะคุ่มของต้นไม้ใหญ่น้อย ชีวิตที่นี่สุขสงบเหมาะสำหรับบั้นปลายแต่อาจไม่เหมาะกับแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกในวัยเรียนเธอควรมีอะไรให้ลูกได้มากกว่านี้ เหนือภพรู้จุดอ่อนของเธอข้อนี้ดีเขารุกคืบผ่านทางมนัสวีหวังใช้ลูกมาทำให้เธอยอมขายหุ้น เธอรู้ว่ามันเป็นของเขามันควรกลับสู่มือของเขาเธอยินดีจะยกให้เขาโดยไม่รับเงินด้วยซ้ำถ้าเพียงแต่เขาจะยินยอมอยู่ในสถานภาพบิดาของมนัสวีต่อไป แค่นึกถึงดวงตาสุขใสของบุตรสาวในวันนี้ หัวใจของเธอก็ปวดร้าว อยากให้ลูกมีความสุขแบบนี้ในทุกๆวัน มันเป็นความสุขที่เธอหาให้ลูกไม่ได้ ทอดตามองขึ้นไปบนเวิ้งฟ้ายังคงไม่มีแสงดาว แต่ลมคงพัดแรงจนเมฆหนาหนักเคลื่อนตัวออก มองเห็นจันทร์ดวงโตสว่างนวล แสงกระจ่างนั้นส่องลงมาตรงโรงเรือนขนาดเล็กที่พรางแสงไว้บนชั้นที่ต่อไว้หลายระดับมีไม้ใบสวยๆไม้ด่างและบอนสีที่เธอขยายพันธุ์เองตามคำแนะนำของลุงมิ่งตั้งไว้อย่างเป็นระเบียบไม้พวกนี้ปัจจุบันราคาพุ่งสูงอย่างไม่น่าเชื่อและตลาดต้นไม้ออนไลน์ก็เติบโตเร็วจนน่าตกใจ นั่นไงหนทางสว่างในชีวิตของเธอและลูกไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเธอทำด้วยตัวเองได้ รายได้เฉพาะส่วนของการขายออนไลน์แยกจากต้นไม้ที่ขายในร้านเธอแบ่งกำไรกับเจ้าของคนละครึ่งจึงเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากเงินเดือน ไม่แน่ว่าเมื่อลุงมิ่งและป้าพิมพ์เลิกทำร้านนี้ในอีก1 ปีข้างหน้าตามที่ได้เปรยๆไว้เพื่อจะใช้ชีวิตกินบำนาญสงบสงบเธออาจจะมีกำลังพอเช่าร้านนี้เพื่อทำมาหากินต่อไปได้ด้วยตัวเองไม่ต้องหวังพึ่งเงินก้อนจากการขายหุ้น แต่เลือกเก็บหุ้นนั้นไว้ให้เป็นทรัพย์สินของลูกในอนาคต จะว่าไปแล้วการมีหุ้นในกิจการที่มั่นคงระดับนี้ถือเป็นเรื่องดี เธอแค่หาเลี้ยงตัวเองและลูกในระหว่างนี้ แล้วรอรับเงินปันผลงดงามตามรอบในแต่ละปี